นี้พ่อบ้านจะสอนเรื่องตัวใช้เครื่องใช้ Resmed เบื้องต้นนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเป็นคลิปเรื่อง Advanced เลยเรื่องการ Setting ของคลินิกการเปลี่ยนผ้า Minimum Pressure แล้วก็ Maximum Pressure นะครับ แล้วก็ตัวค่า Mask นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ ผมจะแนะนำว่าวิธีเราเสียบปลั๊กไฟเสร็จแล้วเราก็ต่อสายท่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเปิดเครื่องวิธีการใช้งานคือเปิดเครื่องแค่นี้ครับ แล้วก็กดแค่ start ตัวนี้เครื่องนี้มัน auto เป็น generation ใหม่นะครับ คือ AirSense10 เนี่ยมันจะไหลตลอดเลย ผมใช้มือปิดดีกว่าเนี่ยนะครับ มันจะไหลตลอด ผมตั้งค่า minimum ไว้ที่ 7 นะครับ ถ้า maximum ไว้ที่ 20 แล้วค่าความชื้นอยู่ที่ 5 นะครับ แล้วก็เครื่องมันจะ auto ดับตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมก็ถ้าสมมติเนี่ย rack ปุ๊บ Tube มัน auto tube แล้วว่า tube คุณไม่ได้ต่อมันฉลาดนะครับ ตัวนี้ start กับ stop นะครับหยุดแค่นี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูค่าที่เราปรับเปลี่ยนเบื้องต้นนะครับ นี่คือค่า Ramp Time ผมตั้งไว้ 5 นาทีนะครับ คือเหมือนค่าอุ่นเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้ Mask ผมใช้เป็น nasal อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวระบบทดสอบครับ ซึ่งไม่มีอะไรครับ คือสมมุติเราเปลี่ยนแมสไม่ค่อยได้เปลี่ยนอยู่ ถ้าเปลี่ยนแมสคุณก็เปลี่ยนเนี่ยจาก pillow full face หรืออะไรนะครับ เราก็จะกดเอานะครับ ที่โอเค ขอโทษนะครับ ที่เราเปลี่ยนประจำนะครับ ก็คือนี่ ค่าความชื้น เพราะบางวันเราไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนนะครับ ค่าความชื้นแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ค่า maximum คือ 8 8 หมายความว่าคุณต้องการความชื้นเพิ่มเพราะมันแห้งมากนะครับ ผมตั้งแค่ 4 แค่ 5 ในประมาณนี้นะครับ แล้วค่าดู sleep ดู sleep เนี่ยเมื่อกี้เราลองแป๊บ1นาทีครับ ตอนนี้ดู report หมายความว่าเราจะดูตัวนี้เป็นหลักเลยนะ ตรงนี้ต้องเขียวเขียวนะครับ ห้ามมีแดงนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้ามีแดงแสดงมาร์คุณหลุดครับ <laughs> ตัวนี้มันจะบอกด้วยว่า event per hour เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ค่านี้ตัวนี้สำคัญนะครับ use คือค่านาที คุณใช้ตัว mask ตัวระบบตัวเนี้ย CPAP ตัวนี้กี่นาทีนะครับ แล้วก็ event per hour ครับนะครับ ตัวนี้ค่าสำคัญเวลาคุณหมอจะดูค่านี้เป็นหลักนะครับ แล้วตัวเครื่องนี้ผมปิดไว้นะครับ เพราะว่าแอร์เนื่องจากว่าเมืองไทยไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้ตัวของตัวซิมนะครับ เพราะว่าไม่ใช้จริงๆ ผมต้องจบแค่นี้ เพียงแต่ว่าตัวนี้ปกติถ้าเป็นเมืองนอกนะ ผมจะใช้ใส่ตัวนี้นะครับ นี่เขาเรียกมี SD card รองรับ แล้วก็มีตัวพวกเนี่ยซิมการ์ดพวกอะไรเนี่ย แต่เนื่องจากเมืองไทยผมไม่ได้ใช้จริงๆ ก็ถอดไม่ใส่อะไรสักอย่างเลยนะครับ เราจะดูแค่ค่าตัว report เฉยๆว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ต้องไอตัวนี้คือกล่องน้ำนะครับ นี่เขาเรียกว่ากล่องน้ำกล่องความชื้น ปกติผมแนะนำให้ล้างทุกวันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตัวนี้ให้ระดับไม่เกิน maximum นะครับ ตัวนี้ครับ โอเค นี่คือเบื้องต้นคลิปที่เบื้องต้นวิธีการใช้งานนะครับ ส่วน นะครับ ก็เรากด stop พอหยุดแค่นี้จบแล้วครับ แล้วก็เวลาใช้งานอย่าลืมปิดเครื่องนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ เพราะว่าถนอมเครื่องไว้ก่อนเพราะเครื่องเป็นราคาสูงนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเครื่อง for her นะครับ สีเหลือง ถ้าเป็นของผู้ชายจะเป็น for him นะครับ คือสีดำนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สอนใช้เบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ประมาณแบบนี้นะครับ โอเค ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ